สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนลอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ครับอ้าวครับสำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะ ผมก็จะพาสมาชิกนะ มาคำนวณสูตรเด่นล่างแม่นๆฮะเป็นสูตรเด่นล่างสามตัวมาหนึ่งตัว นะครับเป็น สูตรเด่นล่างคู่คี่นะครับ มาคำนวณลงให้สมาชิกแล้วก็ใช้จริงด้วย นะครับเดี๋ยวไปผมเอาสูตรนี้นะครับมาใช้ในชุดสรุปด้วยนะครับผมสรุปไปให้แล้วเมื่อวานนี้ในนี้ นะคือชุดสรุปล่าง ใช้จริง ครับเพราะมันเป็นสูตรเก่าของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นสูตรเด่นล่างคู่คี่ นะครับแต่มันสูตรมันอาจจะเยอะก็คือหมายความว่าเลขสามตัวนี้นะครับ จับคู่ชุดนะครับก็มันก็จะได้ทั้งหมดอ่ะเก้าชุดนะฮะมันก็จะเยอะหน่อย แต่ก็ใช้จริงนั่นแหละฮะสมาชิกผมก็จะตัดออก มาชุดสรุปเนี่ย ผมก็จะตัดจากเก้าชุดมาเป็นหกมาเหลือหกชุดนี้ นะครับ เดี๋ยวพร้อมมาพร้อมแก้ไขนะฮะเขียนผิดเมื่อวานนี้ นะครับแก้ไขตัวไหนเดี๋ยวมาดูกันนะฮะก็จะใช้สูตรนี้นะสูตรเด่นล่างแม่นๆคู่คี่นะครับเอาก่อนที่จะ เข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทร ชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ <coughs> เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตรงท่านเองถูกผิดนะยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วย นะครับ เอ้แมลงฝนตกนะสมาชิกนะฝนตกมาสอง วันนี้ก็ครึ้มทั้งวันนะฝนตกมาสองวันแล้ว ตกเฉพาะตอนเย็นนะฮะก็อากาศก็เย็นหน่อยสบายหน่อยนะครับ <coughs> อ่ะ ก็ มาเข้าเรื่องกันนะฮะ สูตรเด่นล่างแม่นๆนะสามตัวมาหนึ่งตัวสูตรคู่คี่นะงวดแรกสูตรได้เลขคี่ครับพอดอกอ่าสูตรได้เลขคี่ ก็ได้เก้าสามเจ็ดฮะพอดอกเก้าสองอ่ะเลขเก้าฮะ มาที่ นะครับ หลักสิบล่าง มาที่หลักสิบล่าง มาได้ทุกหลักนะสมาชิกนะอ่ะถูกเป็นงวดที่ อ่ะหนึ่งถูกงวดที่หนึ่ง เอาต่อกันงวดที่สองฮะงวดที่สองได้เลขคี่ได้เลขคู่นะฮะ ได้สี่แปดสองอ่ะพอดอกแปดศูนย์ ก็หมายความว่าเลขคู่ นะครับ กับเลขคี่นะครับในแต่ละงวดอ่ามันจะมีเลขแค่สามตัวนะครับ ฉะนั้นก็สมาชิกก็ไปพิจารณาเอาเองนะ แมลงเยอะนะสมาชิกนะโทษที นะครับอาจจะไล่ตาซะหน่อยนะ <laughs> เอาตอนงวดที่สามนะงวดที่สาม สูตรได้เลขคี่ฮะได้หนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าเก้านี่ก็คือต้องมาติดมาตัวหนึ่งที่สิบหน่วยล่างนะพอดอกห้าห้า เลขห้า นะครับ มาที่สิบหน่วยล่างเลยครบ ออกเบิ้ลนะถูกเป็นงวดที่สาม นะครับงวดที่สาม เอามาต่องวดที่สี่ งวดที่สี่ ได้เลขคี่ฮะเก้าสามเจ็ดนะฮะพอดอกเจ็ดสามอ่ะงวดนี้มาทั้งสองตัวเลยก็คือเจ็ดกับสาม ที่สิบหน่วยล่าง ที่สิบหน่วยล่างอ่ะถูกมาเป็นงวดที่สี่ครับ งวดที่ห้าสมาชิกนะงวดที่ห้าสูตรได้เลขคี่ครับได้เก้าสามเจ็ดพอดอกเก้าเก้าอ่ะ งวดนี้มาที่เลขเก้าฮะมาที่ สิบหน่วยล่างเลยมาทั้งสอง ตำแหน่งออกเบิ้ลนะ อ่ะถูกเป็นงวดที่ห้า งวดที่หกนะสูตรได้เลขคี่ฮะ นะครับได้เลขหนึ่งเลขห้าเลขเก้าเอาผลออกเจ็ดหนึ่งนะก็เลขหนึ่งฮะ มาที่ นะครับ หลักหน่วยล่าง มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่หกนะย้อนให้ดูเจ็ดงวดนะสมาชิกนะย้อนให้ดูเจ็ดงวด อ่ะงวดที่จะถึงนี้นะครับ เอ้ยงวดที่ผ่านมาสูตรได้เลขคู่ยังไม่ได้ถึงเลยนะ <laughs> จะรีบไปไหนเลย ได้เลขคู่ได้แปดสองหกนะครับพอออกหกห้าก็เลขหกฮะ งวดที่ผ่านมาเลขสามตัวมาหนึ่งตัวนะฮะสมาชิกนะ ตามสูตรมาแน่ๆเป็นสูตรเก่าของปีที่ผ่านมานะครับ มานำมารีไซเคิลให้สมาชิกใหม่นะฮะ อ่า ก็มาที่หลักสิบฮะสิบล่างอ่ะถูกครับ เอามาต่อกันงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหน นะครับได้เลขตัวไหน มาที่เลขหกนะงวดที่ผ่านมาก็คือหลักสิบเนี่ย หลักสิบ มาที่หลักสิบ อันนี้มาหลักหน่วย อันนี้มาครบ นะก็ตามนี้แหละฮะดูตามที่ผม วงกลมไว้ครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนเนี่ยแคปสูตรไว้ได้เลยสูตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะบวกกันเยอะแบบนี้นะสมาชิกนะนี่บวกกันเยอะแบบนี้ นะฉะนั้นสมาชิกนะ ก็อาจจะปวดหัวหน่อยเพราะมันเป็น สูตรโปรแกรมรันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นสูตรเก่าอาจจะบวกกันเยอะนะครับ อ่ะ วิธีทำอ่ะเลข สิบหน่วยล่างคู่คี่สามตัวมาหนึ่งตัว นำหลักแสนหนึ่งครั้งมาบวกหลักร้อยบนหนึ่งครั้งบวกหลักสิบบนหนึ่งครั้ง อ่ะแล้วก็บวกหลักหน่วยล่างอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกสามครั้ง แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกสองครั้ง แล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งมาบวกหลักหน่วย เลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกสามครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขสี่คงที่นะ ขนาดผม นะครับ ผมพูดตำแหน่งนะครับก็ยังติดติดขัดขัดเลยเพราะมันบวกกันเยอะฉะนั้นสมาชิกก็ ถ้า ชอบสูตรก็แค่ไว้ถ้าไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ บวกกระดูแปดบวกศูนย์ลงท้ายเลขแปด แปดบวกหนึ่งลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกห้าลงท้ายเลขสี่นะครับ สี่บวกศูนย์ก็ได้สี่บวกศูนย์อีกก็ได้สี่บวกศูนย์อีกก็ได้สี่ มาบวกศูนย์อีกก็ได้สี่บวกศูนย์อีกก็ได้สี่ สี่บวกเจ็ดนะลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกแปดลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกแปดลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกหกมาเจ็ดบวกหกลงท้ายเลขสาม สามบวกเก้าลงท้ายเลขสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้ามาบวกเลขสี่คงที่นะครับห้ามาบวกเลขสี่คงที่ก็จะลงท้ายด้วยเลข เก้าฮะ เก้าบวกเพิ่มไปสี่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม <laughs> นับแต้มเอา สามบวกสี่ สามบวกสี่ก็ลงท้ายเลขเจ็ดเอาวันนี้นะสมาชิกนะ สูตร คัดสรุปล่างนะคัดสรุปล่าง ไม่ใช่ดิ <laughs> ไปดูตัวนี้ ไปดูตัวฉลับฉลับข้างบนนี่ตัวชุดสรุปนะไปพูดตามเลยโอ้ตาย ครับอ่ะ วันนี้นะสิบหน่วยสิบหน่วยล่างได้เลขคี่นะสมาชิกได้ได้ได้เก้าสามเจ็ดนะได้เก้าสามเจ็ด ครับได้เก้าสามเจ็ดก็ได้เลขคี่ นะครับอ่าได้เก้าสามเจ็ดนะอ่าสูตรแคปไว้นะสมาชิกนะ สูตรแคปไว้เรียบร้อยแล้วนะไปเติมนะสมาชิกนะเก้าสามเจ็ด ได้เลขคู่ฮะงวดนี้ อ่าได้เลขคู่อีกนะจะมาหรือเปล่าโอ้ยไม่ใช่ดิโอ้โทษทีนะสมาชิกโอ้ได้เลขคี่ โอ้ยตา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 ย <laughs> โทษทีนะได้เลขคี่เด้อสมาชิกเด้อได้เก้า <laughs> ตายสมองสมองเก้า สามเจ็ดห้าได้เก้าสามเจ็ดเด้อสมาชิกเด้องวดนี้ได้เลขคี่ คือติดสามตัวเนี้ยเอาในสิบหน่วยล่างมันแต่มันจะมาหรือเปล่าตามสูตรหรือเปล่าก็ฝากพิจารณา ลงให้ว่าจะวันที่สิบหกทับห้าทับหกหกหารีไซเคิลสูตรเก่านะครับ ระหว่างครับ เก้าสามเจ็ดนี่เอ้ยเก้าสามเจ็ดนี่สมาชิกตัว <laughs> อ่า เก้าสามเจ็ดนะที่เมื่อวานนี้ผมไม่เด่นวิ่งนะเจ็ดกับเก้านะล่างนะเฉพาะล่างนะอันนี้เป็นสูตรล่างนะเก้ากับเจ็ดนะแต่ทีนี้ผมเลขห้าเนี่ยมันไม่ใช่หลักสิบผมวางสามเจ็ดเก้านี่ว่าหลักสิบนะเมื่อวานนี้นี่มีเจ็ดมีเก้าที่หลักสิบ มันไม่ใช่เลขห้านะครับผมมองผิดนะมันเป็นเลขสามนะสมาชิกนะฉะนั้นเนี่ยที่เป็นเลขห้าเนี่ยสองสองตัวเนี่ยที่หลักสิบเนี่ยเปลี่ยนนะสมาชิกนะ เป็นเลขสาม นะครับก็คือตามสูตรที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้ นะครับขอโทษขออภัย นะเขียนผิดนะฮะ ถ้าใครชอบห้าสองกับห้าแปดก็จัดไปแต่ตามสูตรได้สามสองกับสามแปดนะสมาชิกนะ อ่ะ อันนี้ผมมาแก้ให้นะ นะครับแก้ตามสูตรนะเมื่อวานนี้ก็มองผิดไป ตามสูตรนี้เอาตามสูตรนี้นะครับ เลขสามนะครับสมาชิกนะ ก็ตัวตัวเน้นก็คือเจ็ดสี่เจ็ดสองแล้วก็ เก้าหกเหมือนเดิมนะสมาชิกนะเหมือนเดิม ชุดชุด ชุดเด่นนะ นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาเดี๋ยวมาเพิ่มผมมาเพิ่มให้อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ สามแปด อีกตัวหนึ่ง ครับอ่ะก็จะมีทั้งหมดสี่ชุดที่ผมเน้นนะจากหกชุดล่าง ตัววิ่งก็คือเจ็ดกับเก้านี่แหละฮะนี่วิ่งมาวิ่งตัวนี้ เจ็ดกับเก้านะผมวิ่งสองตัวนี้ ล่างนะเอาตามสูตรนี้เลย นะครับ หลักสิบก็คือสามเจ็ดเก้าเนี่ยฮะสาม เจ็ดแล้วก็เก้าหลักสิบนะสิบล่าง ผมผมวางไว้ที่หลักสิบล่างนะครับ ถ้าถ้าใครจะไปสลับเอาเลขสองเลข เลขสองเลขสี่เลขหกเลขแปดวางวางไว้ที่หลักสิบก็แล้วแต่นะฮะแต่ผม ตามสูตรนะชนหลายสูตรก็คือสามเจ็ดเก้าที่หลักสิบล่างอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสมาชิกนะ อ่ะพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาส่งท้ายให้ นะมาคัดเน้นๆให้นะ ทั้งบนทั้งล่างเลยพรุ่งนี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ